โย จี พี ที ตอนนี้มันมีตัวละครไหนบ้างไหมที่พอจะโคตรแน่น ในเกม Honkai Star Rail โอ้ แน่นอน ตัวละครนั้นก็คือเวล และความแน่นที่ผมหมายถึงเนี่ยมันคือตัวละครอย่าง Topaz นั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะรอมานานเหมือนกันนะครับเพราะว่ามี หมู จริงๆแล้วคลิปนี้นะครับเป็นคลิปไกด์ตัวละครของ Topaz นั่นเองนะเผื่อใครที่มาแล้วดูไม่ออกนะซึ่งบอกตามตรงนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี mechanic น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าหากใครนะครับที่กำลังหาข้อมูลอยู่และอยากจะรู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเล่นอย่างไง skill เป็นอย่างไรนะและวิธีการบิวการปั้นตัวละครเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะเราสามารถติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ และรอบนี้นะครับผมจะทำไกด์ให้มันกระชับแล้วก็พูดเข้าใจง่ายไม่พูดวกวนอีกแล้วนะครับซึ่งในอันดับแรกเนี่ยที่เราควรจะรู้จักกันเป็นอย่างดีคือการโจมตีปกตินั่นเองนะครับถ้าเกิดเราพูดง่ายๆเลยเนี่ยตัวละคร Topaz นะครับจะพุ่งไปสร้าง damage ไฟของ เอ ที เค ของตัวเองนะครับย้ำว่า เอ ที เค นะแก่ศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัวนะครับและจะได้รับการฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบ หน่วยทำลายจุดอ่อนถึง สามสิบ หน่วยเลยนะครับแค่นี้เลยจบๆนะครับจบๆและในส่วนของ skill ต่อสู้เนี่ยมันก็เข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับเมื่อ Topaz ได้โจมตีหรือเลือกเป้าหมายศัตรูนะครับศัตรูเนี่ยจะติดสถานะ Proof of Depth นะทำให้ได้รับ damage จากการโจมตีต่อเนื่องนะครับย้ำว่าโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีผลสำหรับเป้าหมายล่าสุดนะครับที่เราปล่อยสถานะนี้ใส่เท่านั้นนะถ้าเกิดพวกเราสังเกตดูมันก็จะเป็นสัญลักษณ์บนนี้นั่นแหละและเมื่อเราเนี่ยมีการเริ่ม turn ของฝ่ายเราเองและไม่มีศัตรูที่ติดสถานะนี้นะครับจะสุ่มติดสถานะด้วยนะและ Numby น้อยของเรานะครับจะสร้าง damage ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของ Topaz นะครับแก่เป้าหมายดังกล่าวนะและ damage ที่เกิดขึ้นจากการปล่อย skill ต่อสู้นี้นะครับจะถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองและการฟื้นฟูพลังงานเนี่ยจะให้มากถึง สามสิบ หน่วยและทำลายจุดอ่อนนะครับที่ หกสิบ หน่วยเลยนะและรูปแบบของท่าไม้ตายนะครับก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะเข้าใจง่ายกว่า skill ต่อสู้อีกด้วยซ้ำนะครับเมื่อเรากดท่าไม้ตายเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเป็น skill ในการเสริมพลังนั่นเองนะครับโดยความสามารถของการเสริมพลังเนี่ยตัวละครอย่าง Numby นะครับจะติดสถานะ Windfall Bonanza นะจะทำให้ตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและเมื่อสู่เป้าหมายนะครับที่มีสถานะ Proof of Death ติดอยู่เนี่ยถูกโจมตีนะครับจากการโจมตีปกติ skill ต่อสู้หรือว่าท่าไม้ตายของฝ่ายเรานะครับไม่ใช่แค่ Topaz นะฝ่ายเราทั้งทีมเลยตัวละครอย่างหมู Numby นะครับจะเร่ง action เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลังจากที่ Numby เนี่ยปล่อยการโจมตีครบสองครั้งแล้วนะครับจะออกจากสถานะ Windfall Bonanza เลยนะครับก็สถานะตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกไว้อยู่นะฮะและพวกเราเนี่ยก็มาดูตัวพรสวรรค์กันสักนิดนึงนะครับโดยความสามารถของพรสวรรค์เนี่ยจะมีการอัญเชิญ Numby ออกมานะครับในช่วงการเริ่มต้นการต่อสู้โดย Numby นะครับจะมีความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยนะครับตรงนี้เขาก็บอกมานะเมื่อมีการ action นะครับจะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องนะครับและจะสร้าง damage ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของ Topaz นะครับแก่ศัตรูที่ติดสถานะ Proof of Depth หนึ่งตัวเมื่อสู่เป้าหมายนะครับที่ติดสถานะ Proof of Depth เรียบร้อยแล้วเนี่ยได้รับการโจมตีต่อเนื่องจากฝ่ายเรานะครับ Numby จะเร่ง action ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งภายใน turn ของ Numby เองนะครับหรือว่า turn นั้นเนี่ย Numby จะเป็นคนโจมตีนะครับเราเนี่ยจะไม่สามารถปล่อยเอฟเฟกต์ในการเร่ง action ครั้งนี้ได้นะครับและหากตัวละครอย่าง Topaz ของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะหมดสตินะครับหรือว่าตายไปจากทีมเนี่ย Numby ก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคนะครับคือส่วนที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจมากๆเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับความสามารถของเทคนิคเนี่ยจะมีการอัญเชิญ Numby ออกมานะครับค้นหาสมบัติธรรมดาและก็ Trotter ในบริเวณที่กำหนดเลยนะฮะอันดับที่สองนะครับ Topaz เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงาน หกสิบ หน่วย หลังจาก Numby โจมตีครั้งแรกในการต่อสู้ด้วยนะครับและส่วนถัดมาส่วนที่สามเนี่ยหลังจากชนะการต่อสู้ในแผนที่นะครับหาก Topaz ยังอยู่ในทีมด้วยนะครับจะได้รับเครดิตนะครับหรือว่าเงินเนี่ยเพิ่มอีกเล็กน้อยสูงสุด หมื่น เครดิตเลยนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่สี่แล้วนะหลังจากเราเนี่ยเอาชนะศัตรูใน Simulate Universe ได้นะครับจะได้รับ Cosmic Fragment นะครับเพิ่มเล็กน้อยนะและก็ยังมีโอกาสบางส่วนนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะที่จะได้สุ่มรับวัสดุหายากเพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นนะเอาเป็นว่าเทคนิคเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับทั้งเดิน World นะครับลง Simulate นะครับเอาไปทำนู่นนี่นั่นในหลายๆอย่างนะครับหลายสถานการณ์นี่คือเหมาะมากๆนะหากล่องมันๆกันเลย ในส่วนของ Trace เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์โบนัสที่เพิ่มมาเนาะอันดับแรกนะครับส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับเลยก็คือเมื่อ Topaz นะครับปล่อยการโจมตีปกติออกไปเนี่ยเพื่อสร้าง damage นะครับจะถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะโอ้ตรงนี้ดีมากๆนะครับเพิ่มความสามารถเข้าไปอีกนะและความสามารถ Trace เพิ่มเติมในส่วนที่สองนะครับเมื่อ Topaz และ Numby เนี่ยสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายนะครับที่มีจุดอ่อนไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะและความสามารถที่สามของ Trace นะครับเป็นความสามารถสุดท้ายแล้วนะหลังจาก Numby ทำการโจมตีขณะที่ติดสถานะ Windfall Bonanza นะครับ Topaz จะมีการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมอีก สิบ หน่วยเลยนะทุกคน และลำดับในการนับพรสวรรค์ก่อนหลังนะครับสำหรับผมแล้วนะ แนะนำว่าการอัพ skill ต่อสู้เนี่ยอันดับแรกจะดีมากๆนะครับและการเสริมพลังด้วยท่าไม้ตายเนี่ยก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับอันดับถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์นะครับและลำดับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกตินั่นเองนะครับและถ้าหากเป็นไปได้นะครับมีงบประมาณในส่วนของทรัพยากรมากพอเนี่ยก็อัพให้หมดทุกอันเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้แค่ในส่วนของ สี่ทับหกนะครับหรือว่า แปดทับสิบ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นกลุ่มดาวนะครับ ซึ่งผมจะคัดแค่กลุ่มดาวที่หลักๆเท่านั้นนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็หกนะครับ โดยกลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่มีความน่าสนใจมากพอสมควรเลยนะครับ เพราะความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเมื่อศัตรูเป้าหมายนะครับที่ติดสถานะ Proof of Depth อยู่นะครับได้รับการโจมตีต่อเนื่องจะติดสถานะ Debtor ซึ่งจะมีผลได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง การโจมตีนะครับโดยความสามารถของสถานะ Debtor นะครับจะทำให้ศัตรูเป้าหมายเนี่ยได้รับ damage critical นะครับจากการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยสามารถซ้อนทับได้สูงสุด สอง ชั้น เมื่อสถานะ Proof of Depth นะครับหมดลงนะครับ Debtor ก็จะหมดลงไปด้วยนะครับพอมองไปมองมานะครับกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยถือว่ามีความสามารถที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ถือเป็นความสามารถที่ครบครันพอสมควรเลยนะครับกลุ่มดาวที่สองนะครับหลังจากที่ Numby เนี่ยมีการ action และทำการโจมตี Topaz จะฟื้นฟูพลังงานอีก ห้า หน่วยนะครับกลุ่มดาวที่สี่นะครับเมื่อมีการเริ่มต้น turn ของ Numby นะครับ Topaz จะเร่ง action เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและกลุ่มดาวสุดท้ายกลุ่มดาวที่หกนะครับจำนวนครั้งโจมตีของ Numby นะครับขณะที่ติดสถานะ Wind for Bonanza นะครับจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งและเมื่อเกิดการโจมตีนะครับจะทะลวงความต้านทานไฟเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะกลุ่มดาวที่หกเนี่ยถือว่าพลิกผันตัวละครให้เป็นตัวละคร damage หลักเลยก็ว่าได้นะเอาเป็นว่าสรุปกลุ่มดาวอีกครั้งนึงนะครับถ้าใครอยากยกระดับตัวละครให้เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ อี หนึ่ง ได้เลยนะครับกดเปิดคุ้มค่าแน่นอนนะครับและในส่วนของ อี หก เนี่ยจะเหมาะกับการนำไปเล่นตัว damage หลักได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ในส่วนของ Light Cone นะครับก็แล้วแต่เราเนี่ยเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับผมได้ขึ้นภาพตัวอย่าง Light Cone คร่าวๆนะครับที่รู้สึกว่ามันจะเหมาะสมและใช้งานได้โอเคนะแน่นอนว่าประจำตัวเนี่ยมีความเหมาะสมที่สุดนะครับและรองลงมาเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราไปพบเจอนะครับเช่นบางคนเนี่ยไม่มีงบเติม Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็สามารถใช้ Light Cone Herta Shop อะไรอย่างนี้ได้เป็นต้นนะครับขัดเกลาได้ด้วยและสำหรับใครนะครับที่มี Light Cone ทดแทนชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถหยิบมาใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับลำดับการอยู่ก่อนหลังนะครับไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับ damage มากขนาดนั้นนะครับแต่เป็นว่าผมได้ลองจัดคร่าวๆนะครับที่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมไว้พวกเราแล้วนะตรงนี้ก็สามารถลองพิจารณาแล้วก็ลองเทียบ damage ในการเล่นดูเองได้นะครับเพราะบางคนนี่ก็ใช้งานแตกต่างกันนั่นเองนะฮะ ในส่วนถัดมานะครับก็คือส่วนของ relic นั่นเองนะครับซึ่ง relic เนี่ยก็มีความสำคัญในการปั้นตัวละครมากๆเลยก็ว่าได้นะครับที่จะทำให้ค่าสัตว์ต่างๆนะครับมีความสมดุลแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Topaz นะครับณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีเซต relic เป็นของตัวเองที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับแนะนำว่าเราเนี่ยสามารถใส่เซตประยุกต์ได้หลากหลายเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสองไฟนะครับสองไฟสอง เอ ที เค นะครับสี่ไฟนะครับสองไฟสองความเร็วอะไรเงี้ยสามารถย้ำได้หมดเลยนะครับนะแล้วแต่ว่าเราเนี่ยมี op ที่สวยและตรงความต้องการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับให้คิดตรงนี้เป็นหลักนะแล้วก็สำหรับ relic วงในนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องการการโจมตีต่อเนื่องนะครับดังนั้นเซตนี้เนี่ยจะมีความเหมาะสมมากๆนะครับเพราะเขาช่วยเพิ่มการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังหา relic อยู่นะครับว่าต้องการอะไรบ้างเนี่ยเซตแต่ละเซตเนี่ยก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่ได้มีเซตที่เป็นของตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็แต่ละชิ้นนะครับควรใส่อะไรบ้างนะครับแนะนำว่าเสื้อเนี่ยหรือว่าตัวของเสื้อเกราะเรานะครับใส่เป็น crit rate นะครับหรือ crit damage ได้เลยนะโดยค่า crit rate ที่แนะนำนะครับอยากให้ประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับใส่ได้ทั้ง เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความเร็วได้เลยนะแต่ว่าค่าความเร็วมาตรฐานเนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับโดยส่วนใหญ่ตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็ใส่เป็นค่าความเร็วเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็สำหรับวงในนะครับสามารถใส่ลูกแก้วเนี่ยเป็นโบนัสความเสียหายไฟได้เลยนะครับแล้วก็ลิงลบหรือว่าสร้อยของเราเนี่ยสามารถเลือกใส่เป็น เอ ที เค ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถ increase speed จากรองเท้าได้หรือถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับพยายามหาชิ้นนะครับที่ substat สวยๆมาใส่ก่อนได้เลยนะครับนะดังนั้นนะครับพยายามหาค่า เอ ที เค ต่างๆให้เขานะครับแล้วก็พวกการ increase พวก damage รองต่างๆเนี่ยสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับพวกนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยนะฮะในส่วนของทีมสำหรับตัวละครอย่าง Topaz นะครับจริงๆแล้วมันจะมีโครงสร้างหลักๆประมาณนี้นะฮะตัวละครอย่าง Topaz หนึ่งตัวนะครับหรือจะเล่นกับตัวละคร damage หลักเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างเช่นจิงหยวนก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวอย่างแอสตานะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับเช่นผาดประสานนะครับหรือผาดลบล้างก็ได้แล้วก็ตัวละครในการ support heal นะครับเช่นหลัวชาอย่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือทุกคนเนี่ยสามารถใช้ตัวละครอื่นนะครับที่มีความสามารถในการโจมตีต่อเนื่องแทนมันก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิเมโกะนะครับเฮอร์ต้าเบลดนะครับเยียนชิงคาฟก้าอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งจิงหยวนที่พูดไปตอนแรกก็เช่นเดียวกันนะครับหรือใครนะครับจะเล่นนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็มีทีมตัวอย่างขึ้นไว้ให้นะตรงนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ลองไปเล่นดูได้เลยนะครับ โดยเนื้อหาไกด์ในคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดและยังละเอียดไม่มากพอเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีบางส่วนเนี่ยที่ผมอาจจะต้องจำกัดเวลานะครับมีเวลาไม่มากพอในการจัดทำนะเอาเป็นว่าส่วนไหนที่รู้สึกว่าควรปรับปรุงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะครับนะตรงนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับในอนาคตผมสัญญาว่าจะทำให้ดีแล้วก็ละเอียดอ่อนกว่านี้แน่นอนนะครับดังนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่กันแล้วกันเด้อ